เป็นคนทำที่แบบว่าก็มีความสุขก็ยังทำถ้าพรุ่งนี้ไม่มีความสุขก็คงไม่ทำอ่ะถ้าทำธุรกิจนี้แล้วไม่ก่อให้ประโยชน์ให้ใครอ่ะ ก็จะไม่ทำ ชื่อปอค่ะตอนนี้เป็นคนทำขนมปังเพื่อสุขภาพค่ะ เริ่มต้นสิ่งนี้ได้ไง ออกจากงาน ทำงานแล้วไม่มีความสุขดีกว่า ขับรถไปทำงานแล้วก็ มีร้องไห้ด้วยนะ คิดอยู่ว่าตัวเองอยากทำอะไรทำชิลๆในบ้านอะไรเงี้ยก็เป็นคุกกี้เนยสูตรธรรมดาเนี่ยแหละ ปรากฏขายดีหลับตอนตี 4ตื่นไปทำงานตอน8 โมงเช้าก็เลยยื่นใบลาออกซะเลยมาทำเป็นคุกกี้ขาย ทำไปทำมา ตอนนั้นไปรู้จักคุณหมอธรรมชาติบำบัด เขาก็เลยแนะนำโปรเจกต์ดีๆอันนึงมาก็คือการทำขนมปังให้กับ คนป่วยที่เป็นมะเร็งเขาไม่มีทางเลือกมากนักในการจะรับประทาน โจทย์มาคือ no น้ำมัน no สารเสริม no egg no milk no artificial color artificial flavor ทุกอย่าง no หมด เราก็ต้องเอาธรรมชาติเข้ามาสู้ตรงนั้นสีสันของธรรมชาติ สีของบีทรูทสีของมันม่วงสีของผักโขมสีแดงนอกจากสีสันแล้วเราก็จะมีตัวเนื้อสัมผัสที่เป็นธรรมชาติจากพืชจากผักเนี่ยแหละเอามาให้ขนมเราเกิดความนุ่ม ความนุ่มก็ได้มาจากอีกที่หนึ่งคือเทคนิคในการอบ ให้มันยังมีความชื้นอยู่เยอะๆน้ำตาลเนี่ยก็ตัวช่วยให้นุ่มแต่ตัวนี้เป็นขนมปังจืดค่ะทุกตัวที่เราทำเพราะฉะนั้นจะน้ำตาลต่ำมากแค่เป็นอาหารของยีสต์เท่านั้นเอง ตอนนั้นเราก็ทำพวกสินค้าที่มีนมเนยด้วยแล้วก็แบบไม่มีด้วยเพราะว่าตอนนั้นลูกค้ายังไม่เยอะเนาะตอนเราทำอ่ะเราก็เริ่มเห็นความต่างเวลาเราใช้นมใช้เนยใช้ไข่นะล้างออกจากภาชนะแบบยากมากจริงๆทีต้องใช้น้ำร้อนช่วยด้วยเปรียบเทียบกับอีกอันนึงนะน้ำแครอทน้ำฟักทองแล้วเราก็ล้างธรรมดาแล้วเราก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นได้เลยถ้าเรากินเบเกอรี่ที่มันเป็นพวกนมพวกเนยอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยคิดดูว่าลำไส้เราจะต้องทำงานแบบว่าหนักมากอะไม่มีสกอตไบรท์มาขัดด้วยนะ <laughs> ก็มันเป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าเราก็ไม่อยากจะทำตัวที่มัน ไม่สุขภาพแล้ว ถึงแม้ว่าคู่แข่งจะเยอะแต่เราสามารถมาถึงจุดนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเราพยายามจะใส่ใจเรื่องคุณภาพของวัตถุดิบตั้งแต่ซัพพลายเออร์ว่าเป็นใคร วัตถุดิบอันนี้เอามาจากไหนถ้าเราเลือกได้เราจะเลือกที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็ไล่ลำดับมาเป็นไร้สารพิษถ้าอันไหนไม่มีหรือมีแล้วไม่ดีเราก็ไม่ใช้ ตาลที่ไม่ฟอกขาวมันก็จะมีสีน้ำตาลแบบ ติดมาด้วยถ้าเป็นตาลฟอกขาวมันจะขาวจั๊วะ มันจะหอมไง เนี่ยทำแล้วก็รู้สึกดีเนาะ เวลาเราปอกของดีเราก็ปอกไปมีความสุขไปกินไม่ได้ ห้ามกินให้ลูกค้ากิน เราจะไม่ซื้อพวกไส้สำเร็จรูปอะไรมาใช้เลยนะเราต้องปอกเองนึ่งเองเราต้องรู้ว่าไส้นั้นน่ะมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถตอบกับลูกค้าได้จริงๆว่ามันมีมันไม่มีอะไร สับปะรดสด แต่ไม่เยอะนะ อุ้ยอันนี้มีไส้ฟักทองด้วย ฟักทองตัวฟักทองญี่ปุ่นมันจะมีได้เนื้อได้หนังมากกว่าตัวฟักทองไทยล้วนเราก็เลยตั้งชื่อว่าขนมปัง โรข้าวกล้องลูกเดือยไส้ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ
ยากมาก อ่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือไส้โกโก้ค่ะเอาไว้ทำไส้ choco banana ที่มันสีดำปี๋ขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่นมไม่ได้ใส่เนยด้วยค่ะ มีแต่โกโก้กับตัวน้ำแล้วก็น้ำตาลทรายธรรมชาตินิดหน่อย เพราะว่าเราทำสูตรแบบไร้ไขมัน
ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เราเหนื่อยปะคะ
เหนื่อยสิ <laughs> ทำให้เหนื่อยขึ้นแทนที่จะสำเร็จรูปเลยมันง่ายมากนะเปรียบเทียบได้ว่าถ้าทำเบเกอรี่แบบนมเนยไข่ซื้อ filling ที่มันสำเร็จรูปมา8 ชั่วโมงก็ปิดงานแล้วที่นี่เราทำ เกือบจะ24 ชั่วโมงอะ ทุกสูตรที่มีการนึ่งการต้มเราก็จะต้องเก็บน้ำต้มน้ำนึ่งน้ำอะไรไว้เพื่อจะต้องใส่กลับเข้าไปเพื่อไม่ให้รสชาติมันเสียไป เพราะว่าเราไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยทำยังไงให้เสร็จ ตีหนึ่งตีสองเพื่อ ของจะได้ช้าใหม่สุด
ช่วงระยะเวลาที่มันเสร็จจะถึงมือลูกค้า
ใช่สั้นสุด
สั้นสุด
ใช่ใช่เราเริ่มส่งสินค้าตอนประมาณตีสี่ เพื่อ จะต้องนำพาน้องๆของเราไปอยู่ที่ร้านค้าให้เร็วที่สุดมีการทำเป็นกะ อยู่ข้างในจะมีประมาณ 3-4 กะค่ะ ไม่ผ่านค่ะต้องเอาไป ต้องมีการแก้ไขค่ะใช่ต้องอบอีกนิดนึง ไม่ผ่าน พี่วอเป็นคนยอมไม่ได้ที่จะเห็นของไม่ดี ถ้ามันออกมาไม่ดี วันนี้เราก็ยิ้ม <laughs> แล้วก็บอกว่าเราทำใหม่กันเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลน้องเขาโดยการเปิดแอร์ให้เขาก่อนที่จะไปส่งต้องให้เขาอยู่เย็นๆตลอดไม่นั้นก็จะเสียได้อีก สวยค่ะ <laughs> มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงถ้าเราจะทำอะไรที่มันไม่มีทางลัดดีกว่าถ้าจะต้องใส่ทางลัดต้องใส่สารเสริมเข้าไป คงสีคงรูปคงกลิ่นทำงานมาก็มีคอมเมนต์จากลูกค้าเนี่ยแหละ ช่วยให้เรายังคงทำต่อไปแค่คำขอบคุณเนี่ยแหละขอบคุณมากที่แบบว่าทำให้อย่าเลิกทำนะทั้งที่ตอนนั้นเมื่อประมาณสมมติ2 ปีที่แล้วเหนื่อยมากแต่ได้ยินบอกว่าอย่าเลิกทำนะอ่ะพรุ่งนี้คงต้องทำต่อไปแหละเหมือนจะได้รับคำขอบคุณหรือกำลังใจจากลูกค้าทำให้บางทีเราก็ลืมเรื่องที่มันไม่ดีไปแล้วก็สามารถทำงานนั้นต่อไปได้เหมือนเป็นพรหมลิขิตดีกว่าว่ายูต้องทำต่อไป <laughs> เลิกไม่ได้เดี๋ยวแบบว่าลูกค้าดึงกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเงินขาว อันนี้น้ำเงินเหลือง
พี่มีครอบครัวที่ดีดีกว่าที่ช่วยให้ธุรกิจเนี้ยมันไปได้มีคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าทุกคนที่พูดถึงนี่มีส่วนในการทำธุรกิจหมดเลยไม่ว่าเล็กก็น้อยหากล้วยให้คอยดูคุณภาพให้มันโอเคไม่ดีเขาก็ไม่ส่งมาให้นะแล้วก็มีน้องที่ช่วยกันผลัดกันมาเข้างานเพื่อดูแลให้มันสามารถผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้ถึง5 ปีนี้เพราะว่าลำพังคนเดียวอ่ะจะใช้ชีวิต24 ชั่วโมงในการทำตรงนี้ไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะมีทีมงานที่ดีดีกว่าค่ะต้องยกให้ครอบครัวค่ะ